นะครับเพื่อนๆดูครั้งแรกที่ผมเห็นสีดำโครงแดงตอนนี้ ผมอยู่กับ ZX25R ทั้งสองสีนะครับ ที่มีขายในประเทศไทย สวัสดีพี่น้องชาว biker นะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Bigbike Story นะครับ วันนี้ผมจะพาไปดู ZX25R สีดำโครงแดงคันแรกของชลบุรีนะครับ เพิ่งรับมาสดๆร้อนๆเลยนะครับ โดยพี่เขาก็นัดกับผมว่าจะใส่การ์ดหม้อน้ำนะครับ นี่คือการ์ดหม้อน้ำการ์ดหม้อน้ำผมจะเอาการ์ดหม้อน้ำไปติดให้พี่แกที่บ้านนะครับ แล้วจะรีวิวให้ดูนะครับว่าสีแดงโครงดำเอ้ยสีดำโครงแดงเนี่ยสวยขนาดไหน เราจะรีวิวให้ดูนะครับรถใหม่ๆ ไปดูกันเลยครับ ก็เป็น FC น้องๆนะครับ แก๊งวัยรุ่นในหมู่บ้านผมเอง ก็คือน้องๆก็ดูช่อง YouTube ก็เห็นผม ก็ขับออกมาก็ทักทายนะครับ เจอแล้วครับเจอแล้วโอ้ดีเลยเนี่ย เจอแล้วครับนี่บ้านพี่ที่ ZX25 สีดำโครงแดงนะครับสวยๆเลย
ทำในบ้านจะได้ไม่ร้อน
ครับ โอเคครับวันนี้เราก็มาถึงบ้านพี่เขาแล้วนะครับ ZX25 สีดำโครงแดง คันแรกในชลบุรี นี่ โอ้โหใหม่ๆสดๆร้อนๆเลยครับ วันนี้พี่เขาสั่งกาดหม้อน้ำผมมานะครับผมจะมาติดกาดหม้อน้ำให้พี่ พี่ชื่ออะไรนะพี่
แซมครับ
อ๋อพี่แซม
ครับผม
เดี๋ยวผมจะดึงเข้ากลุ่ม ZX25 ชลบุรี
ได้ครับ
<laughs> รถพี่แซมนะครับออกมาตั้งแต่วันไหนพี่
เนี่ยเพิ่งรับรถวันนี้เลยครับ
อ๋อวันนี้เลย
ครับผม
ศูนย์ไหนครับ
ศูนย์ตอนแรกไป เที่ยวดูงานตรงไอ้ ที่เขาจัดงานอะมอเตอร์โชว์อะ
มอเตอร์โชว์ใน
ใช่แล้วก็จองอยู่นู่นเลย
อ๋อ
จองอยู่นู่นก็ได้ศูนย์กรุงเทพ
อ๋อแล้วเขามาส่งให้พี่ที่นี่
ใช่แล้วมาส่งฟรีให้ครับ
อ๋อเราขออนุญาตถ่ายคลิปนะพี่
อ๋อได้ครับได้ครับได้ครับ ติดตามอยู่เหมือนกันดูคลิปบ่อยอยู่
<laughs> นะครับเพื่อนๆดูครั้งแรกที่ผมเห็นสีดำโครงแดงตอนนี้ ผมอยู่กับ ZX25R ทั้งสองสีนะครับที่มีขายในประเทศไทย ทั้งสองสี นี่ มองเห็นครั้งแรกนี่เตะตามากนะครับโครงแดง เตะตามาก จอดเคียงคู่เนี่ยรถพี่แซมนะครับอยู่ ไอแยกหัวเสือใกล้ๆกันนี่เองถ้ามาจากถนนใหญ่ โอ้สีโครงสวยมากนะพี่ สีโครงนี่แบบเป็นประกายเหมือนสีของ CBR 650 เลย โทนสีเดียวกันแล้วก็เป็นเม็ดเงาๆเหมือนกันเลยครับ
อืม ครับ
ใหม่ๆสดๆ10 กิโลเท่านั้นครับเพิ่งลงจากรถที่มาส่งเดี๋ยว อะไรแต่งชิ้นแรกนะครับพี่เขาอุดหนุน กาดหม้อน้ำ ผมเอง <laughs> ดูยาง นี่ขนาดผมใส่ยาง170เล็กดูหน้าเล็กกว่าเดิมอีกนะพี่ผมใส่ยาง170อันเดิมมัน150
อืม อันนี้มันแก้มมันจะอันนี้ไงแก้มมันจะหนาเอ้ยกว้างกว่าใช่
ครับ แก้มจะบานหน่อย อันนี้เป็นตัว
อืม
catalytic มัน
อ่าครับ
ถ้าพี่ ไม่ตัด cat ออกพี่ก็ตัดตรงนี้เลยเลยครับ
อืม ตัดรอยที่เขาเชื่อมเลยนะ
ใช่ครับ ถ้าพี่อยากให้มัน ปุ้งปั้งก็ตัดนี่เลย
อ๋อ
<laughs> สายโหด
คงไม่ขนาดนั้นเดี๋ยวเขาจะรำคาญเอา
<laughs> ครับ ก็ตัดนี่สวมนี่เลยครับพี่
อ่า
สวมนี่เลย
ถ้าแบบได้สักครึ่งเท้าเนี่ยมันจะมั่นใจกว่าไง
<laughs> อืมใช่ครับ
อืม
อันนี้เต็มเท้าไหมพี่รถพี่
อืมยัง
ของผมมันลงเต็มเท้าแล้ว
อืม
ลงเต็มเท้าแล้วมันไม่ได้อารมณ์เท่าไหร่
อ๋อ มันจะไม่ได้อารมณ์แบบไอ้
<laughs> สปอร์ตเท่าไหร่
สปอร์ตใช่ไหม
อืม
ทำเท่าไหร่เนี่ยชุดเนี้ย
ตัวไหนครับ
ไอ้เกียร์โยงเนี่ยแหละ
อ๋อตัวต่อพักเท้าอันนี้ผมทำเองพี่
อ๋อตัว อ๋อ
อันนี้ผมทำเองเป็นงาน ต้นแบบจริงๆพี่โจโต้แกขอไปใส่แล้วล่ะ
อืม
สีเขียวอีกคันหนึ่งอะ แกขอผมไปใส่อันนี้ผมก็เลยทำที่มันสวยกว่าเดิมแล้วก็ ตัวนั้นมันจะอยู่ประมาณนี้
อืม
พักเท้าก็อยู่ตรงนี้มันยังไม่สูงเท่าไหร่ ผมก็เลยไปเลื่อนตัวนี้ขึ้นมาอีก ทำให้มันกระเด้งขึ้นมาสูง
คือ คือชุดหลังก็คือ
ใส่ไม่ได้เลย
คน <laughs> คนซ้อนคือ
<laughs> ใช่ครับ คือ
อันนี้เลยใช่ไหม
ครับแฟนก็ไม่ซ้อนอยู่แล้วพี่แฟนไม่ขี่ด้วยอยู่แล้วมันไม่ได้ใช้ก็เอ้าถอดออกไปเถอะ
อ๋อ
เวลาเราไปไหนมาไหนแฟนก็สบายใจไงไม่มีคนมาซ้อนแน่นอน
อืม อ๋อ
<laughs> ก็ดีใช่ครับก็ดีก็ดี
ประมาณนั้นใช่ไหม
<laughs> แฟนสบายใจไปออกทริปหน้าไปกับเพื่อนนะเออแฟนสบายใจ
อืม
ข้อดีของมันนะพี่คือ เวลาพี่เข้าโค้งเนี่ย มันจะเข้าโค้งดีกว่าเดิมเขามันจะแนบถังได้ดีขึ้นแล้วน้ำหนักมันจะทิ้งมันตรงนี้มันจะโค้งครับพับเข้าได้เลย
อืม
แล้วเวลาพี่ติดไฟแดงขาพี่ก็จะลงมาอย่างนี้
ใช่ใช่ใช่เมื่อกี้แบบว่าเวลาแบบจอดรอไอ้ไอ้เลี้ยวอะไรเงี้ยมันก็จะยัง
ครับ ครับ
ขายังติดไอ้ตัว
มันจะเกะกะพักเท้าอยู่ใช่ตัวนี้มันจะลงมาแล้วมันติดแค่แป้นเกียร์ก็
พักเท้าอยู่เออใช่ อืมอืมใช่ใช่
นิดหน่อยไม่ได้เยอะเข้าขนาดนี้ เวลาเข็นนี่เห็นเห็นเลยนะพี่
อืมอืมอืม
ไอ้นั่นอ่ะเข็นแบบติดน่องอ่ะต้องกางขาออก
อ๋อ
อันนี้ก็เข็นได้ดีขึ้น
แต่อย่างว่าก็คือตัวนี้ก็จะชุดนี้ก็จะใส่ไม่ได้นะ
ครับ